สวัสดีครับ ตอนนี้ฝนตกครับ ไฟดับด้วยครับ ไฟเพิ่งมาฮะ เอาใจสายอ่อนก่อนนะครับ ตัวนี้เพิ่งล้างเสร็จนะ เป็นเคียวรุ่นใหม่เลยนะครับ เคียวริสึรุ่นใหม่ อันนี้ยังเป็นงานดิบอยู่นะ ครับ นี่ รหัส RME 2620นะครับ นี่รุ่นใหม่แล้ว ดู เปิดเป็น pre-order แล้ว 4,800 รวมส่ง ยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่งล้างเสร็จนะครับตัวนี้ สิ่งที่เจอเบื้องต้นคือ 1 ตัวดึงสตาร์ทไม่มีมาจากญี่ปุ่นเห็นไหมครับ 2 สายคันเร่งขาด และก็สายไฟขาด เดี๋ยวเราจัดการก่อน แต่สลิงสวยกิ๊บเลย ข้ออ่อนนะตัวปอกมันอะนี่แฮนด์มีตัวพักแขนให้ตัวนี้ แล้วก็แฮนด์เป็นทรงตั้งนะครับ เป็น double นะครับ หางก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็จุดที่ 3 ที่ไม่เจอก็คือแผ่นประกับไม่มีมา แผ่นประกับตัวล่างนะครับตอนนี้เพิ่งล้างเสร็จฝนมันตก เลยรีบล้างไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เพราะว่าตกหนักมากเลยนะครับอันนี้สำหรับสายเคียวรุ่นใหม่นะ ไม่แพงนะครับ 4,800 รวมส่งรุ่นใหม่อีโคสวยกิฟเลยถังขาวจั่วเลย คิดว่าน่าจะติด ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะครับ คือล้างเฉยๆนะครับ มีหลายท่านสั่งไว้นะผมจำไม่ได้ใครสั่งครับ ผมก็เลยมาแปะไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็เป็น pre-order ไปก่อนนะครับ หมายถึงว่าให้เราได้ทำก่อน ขอเวลาให้เราได้ทำได้เช็คก่อนนะครับ แต่ตัวนี้มันเก๋ตั้งแต่นี่แล้วนะ ปิดพัดลมแป๊บนึง เนี่ยมันเก๋ตั้งแต่เนี่ย นี่ตัวพักแขนกับคันเร่ง มันจะใช้ง่ายไง ก็คือ เดี๋ยวก่อนนะ ผมถือไม่ถนัด นี่ อย่างงี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ตอนนี้สายคันเร่งมันขาดอยู่ ตัวนี้จะเล่นง่ายเพราะว่าข้อศอกเราก็จะมาพักไว้ตรงนี้ ก็คืออันนี้ไปปรับเพิ่มได้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าสรีระเรา อย่างผมมาแขนสั้นนะครับ เราก็จะเลื่อนตรงนี้เข้ามาหาขยับเข้ามานะครับ เพื่อให้มันง่ายนั่นเองครับ มันขยับได้หมดนะครับ อย่าลืมนะครับคนเล่นสายอ่อน เห็นไหมครับ ตัวเกี่ยวล้างสายนะครับสำคัญนะครับ ตัวสายล้างนะครับสำคัญนะครับ เพราะนั้นนี่ให้ความสำคัญเท่าหน่อย มันจะตัดสนุกครับ ไม่ใช่ว่าตัดสายอ่อนแล้วรู้สึกว่าอู้เมื่อยจังเลยเนี่ย อีกตำแหน่งหนึ่งก็มาเกี่ยวกับตรงนี้นะครับมันช่วย มันเป็นตัวช่วยพยุงนั่นแหละนะครับ นี่เบาะครับ นี่ สวยนะ เดี๋ยวต้องหาใหม่ทำใหม่ ครับเช็คหมดนะครับ ก็คือใครชอบสายอ่อนสวยๆนะ26ตัวนี้น้ำหนักมันจะค่อนข้างเบาเนื่องจากว่ามันเป็นพลาสติกผสมกับ โครมิเนียมนะครับมันจะค่อนข้างเบา ไม่หนักมาก อ่ะ 4,800 เปิด pre-order ไปก่อน นะครับแล้วก็ เราขอเวลาทำสักนิดนึง นะครับส่วนตัวนู้นก็จะทำเป็นมากิต้านะครับ4จังหวะ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ